ตลาดสดพระรามสี่
รวมด้วยช่วยขายโดย น้ำหอมมาดามฟิน เครื่องดื่มอิชิตันวิตซีซี พริกไทยตราไร่ทิพย์ มาถึงนครศรีธรรมราชทั้งที ถ้ามาแล้วไม่ได้ไหว้ไอ้ไข่แห่งวัดเจดีย์ถือว่ามาไม่ถึงค่ะคุณผู้ชม เพราะชื่อเสียงและแรงศรัทธาล้วนๆจริงๆค่ะ ที่ทำให้ผู้คนหลั่งไหลมากราบไหว้ขอพรกันทั่วสารทิศนั่นเองล่ะค่ะ
เอาพี่ออสสวัสดีค่
พี่ออสสวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ครับ
สวัสดีครับ
มาวัดเจดีย์
พี่ออส อ่าเป็นหนึ่งใน
จ้ะ
มาไหว้ไอ้ไข่
กรรมการ
อ่าถูก
จ้ะ
นะจ๊ะ
ต้อง
ช่วยงานวัดอย่าเรียกว่ากรรมการเลย
ช่วยงานวัดกัน
คนช่วยงานครับเพราะว่าทุกๆคนก็เป็นเจ้าหน้าที่เป็นชาวบ้านที่มาช่วยงานทั้งนั้นเลย
นะ โอ้
ครับพี่
ครับ
จะจะบอกว่ามีคนมาช่วยงานที่วัดเยอะมากนะพี่ๆนี่
ใช่ครับเขาไม่มีสินจ้างรางวัลนะ
อำนวยความสะดวกในแต่ละจุดให้กับเราซึ่งมาที่นี่โอ้โหวัดตอนนี้คือมีการปรับเปลี่ยนรถเมย์เคยมาก่อนหน้านี้น่าจะประมาณหลายปีแล้วสองสามปีแล้วค่ะ
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับผม
ตอนนี้คือแบบเปลี่ยนไปเลยต้องให้พี่ออสพาแนะนำแล้วว่าต้องไหว้กันยังไงเพราะหลายๆคนบางคนอาจจะยังไม่เคยมาที่นี่เนาะ
ได้ได้ ครับ ใช่ครับ เมื่อเมื่อก่อนจุดเดิมเนี่ยตาไข่เขา
ยังไงกันเรื่อง
อยู่ฝั่งนู้น
จะอยู่ฝั่งนู้น
ใช่
อืม
ซึ่งหลายๆคนที่มาเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะหลงตอนนี้อ่าบอกเลยนะว่าตาไข่มาอยู่ด้านหน้าโบสถ์นะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
ก็เดินมาทางฝั่งทิศตะวันออกนะครับ
อ่ะ
จ้ะแต่มาง่ายนะคุณอย่ากลัวหลงเพราะว่าเขาจะมีทางเดินให้มาเขาจะมีเจ้าหน้าที่บอก
ก็ อ่ามีทางเดินมีคนเดินมีเนี่ยก็เดินตามๆกันมาครับ
เออ
มีป้ายบอกทาง
มีป้ายบอก
จ้ะ
ตลอด
ทาง
จ้ะ
เอามาจุดแรกจุดนี้ของเรา
จ้ะ ครับ
โซนนี้เป็นโซนบริเวณที่เราจะเห็นประทัดที่เอามาไหว้เยอะมากส่วนใหญ่คนที่แบบมาไหว้ที่นี่บนบานศาลกล่าวส่วนใหญ่ไหว้อะไรบ้างพี่ออส
ครับ หลักๆก็เป็นพวกประทัดที่จะที่เห็นเนี่ยคือจะมีประทัดแทบจะทุกคนจะมีของเสริมไปก็อย่างอย่างเป็นของเล่นไก่ปูนปั้นชุดทหาร
อ่ะ ของเล่น
จ้ะ
ก็ตามความเชื่อที่ว่าไอ้ไข่ท่านชอบ
อ่ะ
อ่า
ครับผม ก็เห็นประจักษ์พยานก็เหมือนไก่เยอะๆประทัดกองสูงๆเนี่ยก็นึกว่าคิดว่าเป็นประเพณีนิยมในการบนไป
ค่ะ
หลายคนน่ะไปลือกันนะบอกว่า
อ่า
ครับ
เฮ้ยไก่อะเยอะแล้วเต็มวัดแล้วยังสามารถที่จะบนได้ไหมแล้วสามารถที่จะเอามาถวายได้ไหม
ครับ คือจริงๆเนี่ยการบนเนี่ยมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลมันเป็น
อืม
ครับพี่
ความเชื่อส่วนบุคคลด้วยในเมื่อผู้ศรัทธาเขาบนบานอย่างนั้นน่ะเราก็จะไปบังคับศรัทธาเขาไม่ได้
อืม อืม
อย่างของเล่นเอยหรือชุดเด็ก
อ่า
อืมอืม
เอยอย่างเงี้ย
ถ้า
ไปไหน
เวลาที่มีคนถวายแล้วไปไว้ยังไงกันคะ
อ่าเดี๋ยว
เก็บยังไง
พอเขาไหว้เสร็จเนี่ยครับเจ้าหน้าที่ทุกๆคนเนี่ยที่ที่อยู่ในฝ่ายของการแก้บนเนี่ยเขาจะดูพอเสร็จปุ๊บเนี่ยอ่าคนบนเขาจะไปบอกว่าพี่เสร็จแล้วนะ
จ้ะ
ค่ะ
เออ
เขาจะก็จะเก็บ เก็บรวบรวมไปวันต่อวันวันต่อวันไปเก็บไว้
ครับ
อ่าเมื่อมีวันเด็กเอ้ยแหละเด็กยากจนบ้างล่ะ
โอ
มูลนิธิต่างๆบ้างล่ะหรือ้ว่าทางวัด ให้มีตัวแทนไปจัดการ
มอบ
มอบให้กับโรงเรียนอะไรต่างๆอ่า
อ่าคือ
มูลนิธิต่างๆสถาน
มูลนิธิ
คืออะไรอย่าง
อ่า
สงเคราะห์ต่างๆ
เงี้ยคือแบบนี้มันสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้
ใช่ ใช่ครับ
อืม
ดังนั้นเวลาเราถวายอะไรนะเราเลือกสิ่งที่ใช้ประโยชน์ได้ก็จะดีอย่างประทัดโอเคมันจุดแล้วมันจบตรงนั้น
ได้ใช่ ครับ
อืมนะจ๊ะ
อ่ะมาจุดนี้เราเอาประทัดวางที่นี่แล้วของไหว้วางที่นี่จุดที่หนึ่ง
จ้ะ วางที่นี่ใช่
แล้วต้องไปบอกยังไง
เสร็จปุ๊บแล้วไงต่อคะ
วางเสร็จเราก็ไปรับดอกไม้ธูปเทียนอีกฝั่งหนึ่ง
นู่นเดินไปทางนู้นอ่ะไปไปงั้นเราเดินไปทางนี้
ครับใช่
นี่ดูไก่อันนี้สูงประมาณตึกสองชั้นสามชั้น
นี่ เราเห็นแล้วใช่
คุณดู สองเมตรที่ว่ายังไม่สู้นี่
คุณ เป็นไงอ่ะนี่เห็นไหมครับใช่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 
สูงเท่าพระอุโบสถพี่ดูสิ
สูงมาก
เป็นเป็นบริวารของโบสถ์
โอ้โห
ครับ
อ๋อมีทอดกฐิน
อ่าทอดกฐินยกยอฟ้าผ่านมาแล้ว ก็ตอนงานต่อไปคือฝังลูกนิมิตซึ่งติดโควิดอยู่
ยังไม่ได้ฝังลูกนิมิต อ่ะ
อืม
รอรอ
ก็เลยกำหนดเวลาไม่ได้ครับจริงๆคือ
ก็ต้องเลื่อนไปก่อนดูหมายกำหนดการ
จริงๆคือ คือจะปีที่แล้วแต่ว่ามันจัดงานไม่ได้
ค่ะ
ไม่ได้
อ๋อเข้าใจได้
ครับเพราะว่าในการจัดงานมันต้องวางแผนงานหลายๆขั้นตอนซึ่งพอวางไปปุ๊บเนี่ยมันติดโควิดปุ๊บมันก็กลายเป็นไม่ได้
อ่ะก็ทำไม่ได้ อันนี้คือในอีกจุดบริเวณหนึ่งที่จะมีองค์ไข่
ใช่เป็นองค์จำลอง
ถูกไหมคะ อันนี้เป็นองค์จำลองอยู่
ใช่
องค์ไหนฮะนี่
ตรงนี้
องค์จำลองจะมีอยู่
องค์นี้
สองสองฝั่งฝั่งละสององค์เป็นองค์จำลองที่ให้คนดอกมาจุดดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้จุด
ค่ะ
ครับ
ตรงนี้คือจุดดอกไม้ธูปเทียนนะครับคือสามารถจุดธูปเทียนได้แค่ตรงนี้
ตรงนี้ ทีนี้วิธีการไหว้ค่ะถ้าคนปกติมาไหว้ไหว้ธรรมดาจุดธูปยังไงบ้างอะทำยังไง
ครับ อ่า แก้บนรับแค่ธูปหนึ่งดอก
ค่ะ
แล้วก็มาจุดธูปตรงนี้แล้วก็อธิษฐานจิตบอกท่านว่า
เราขออะไร
เรามาแก้บนแล้วนะ
ค่ะ
อืม
ด้วยอะไรบนเรื่องอะไรขอให้ขาดกันนะ
อืม อ่า
อ่าเสร็จสมมติว่าเรามีประทัดด้วยใช่ไหมแบบขอบนประทัดหนึ่งหมื่นนัด
อืม อืม
คุณก็เสร็จไหว้เสร็จเอาประทัดไปจุดเสร็จกลับมาขอพรใหม่ได้
อืม
ต้องแก้บนก่อนถ้าเกิดคนมาแก้บน
อ๋อถ้าคนแก้บนคือแก้ให้จบแล้วถ้าจะขอเรื่องใหม่ค่อยเดินกลับมาขอใหม่
จ้ะ แก้จบให้เสร็จสิ้นขั้นตอน แล้วก็กลับมาขอ
อืม
อ่าแต่ถ้าจะขอแบบหมายถึงขอก็ขอตรงนี้เลยพร้อมเลย
ใหม่ ถ้าขอ ขอตรงนี้เลยสามดอก
อ่ะ
ธูปสามดอกแล้วก็ดอกไม้ธูปเทียน
ค่ะ
อ่าบางคนทำไมธูปสามดอกจริงๆการที่นับถือไอ้ไข่ต้องไหว้คุณของพระรัตนตรัย
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อ่าก็เลยจุดสามดอก
คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สามดอกแล้วก็หลังจากนั้นก็ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์
เราขอเรื่องอะไรกันคะถ้าสมมติขอไข่เนี่ยคนน่าจะอยากรู้ว่าขออะไร
อืม
คือค่านิยมของคนเนี่ยตอนนี้เลยก็คือโชคลาภ
อ่า
แต่จริงๆไอ้ไข่เนี่ยได้ทุกเรื่องครับการงานเนี่ยเยอะสุดนะ
อ๋ออ่ะ
ถ้าจริงๆนะคนที่มาแก้บนเนี่ย
เอ้ยการงานดี
เราต้อง
เรื่องการ
ที่สุด
ขอเรื่องการงานถูกแล้วเห็นไหม
งาน ครับแต่ว่า
ใช่เห็นไหมล่ะ
อ่ะถ้างั้นพี่ออสยืนรอแป๊บนึง
อ่า จ้ะ
ขอไปทำพิธีก่อน
ไปบอกก่อนเขาไปทำพิธีก่อน
ได้
เอาละค่ะไป
เขาบอกว่าให้จุดธูปตรงนี้นะ
เราก็จะไปจุดตรงนี้
จุดธูปบอกกล่าวกันก่อนนะครับ
ในเมื่อหนูก็คือบนบันสันกล่าวไปแล้วหนูก็จุดหนึ่ง ส่วนพี่เอ พี่เอก็จุดสามเป็นการขอพรหนูไม่ได้มาขอที่นี่นะ
อืม
ตอนที่ที่หนูขอหนูขอที่บ้าน
แต่บอกไว้ว่า
แต่บอกไว้กลางแจ้งว่าแบบพูดถึงพูดชื่อขอจากตรงนั้นมาแล้วก็จุดธูปกลางแจ้งปกติแต่น้องมาที่นี่
อืมอืมอืม ได้ได้ จ้ะ จ้ะ
น้องก็มาทำตามที่น้องพูดไว้
อืม
เออซึ่งพี่ก็เลยได้มากับหนูด้วย
อืม ก็มาวันนี้นะขอให้ สินบนของน้องรถเมย์นะครับขอให้ขาดสินบนด้วยนะผมร้องเพลงสบายแล้วนะ
อ่า ได้ ไปแล้ว
อ่าบอกแล้วนะ
ได้
หลังจากจุดธูปบอกกล่าวเรื่องราวการแก้บนแล้ว ก็เดินไปบอกกล่าวกับองค์จริงของไอ้ไข่ด้วยตัวเองค่ะ
ไหนคือองค์จริง
องค์องค์ที่เป็นฉากอยู่ข้างหลังนะครับ
ฉากอยู่ข้างหลังเนี่ยนะโอ้โหตะข่
ใช่ครับ
อยู่ข้างหลังฉากอีกที
าย
นี่เนี่ย
ก็คือองค์ที่เป็นฉากอ๋อคือองค์นั้น
องค์ที่มีฉากอยู่อะครับ
นี่คือองค์จริง
เลยอ่ะไป
สาธ
ไปแล้ว
ุ
ไป
สาธุสาธุสาธุ <coughs>
ทำไงอ่ะ
ผมมาร้องเพลงให้กับน้องรถเมย์นะครับมาบอกแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะขออนุญาตไปร้องที่
เราต้องร้องตรงไหนนะ
สถานที่นะครับเดี๋ยวเดินไปก็ให้คนที่เขามาทำบุญด้วยนะตะไคร่นะ
อ่า
ก็เอาเสียงเพลงนี้นะครับเป็นการขอให้ขาดสินบนในครั้งนี้นะครับเพราะว่าน้องได้ตั้งใจมาจริงๆผมชยามิชัยนะครับจะขอร้องเพลงถวายให้นะตะไคร่นะ
อ่า
คอยฟังด้วยนะ
ให้ไข่ฟังด้วยนะ
อืม
เรื่องมันมีอยู่ว่า รถเมล์ของเราได้บนไว้ หากยอดขายกระดาษทิชชู่เปียกทำความสะอาดทะลุเป้าปังๆ จะให้พี่เอเนี่ยมาร้องเพลงแก้บนนั่นเองค่ะ งานนี้พี่เอก็เลยใจดี ขนพลพรรคทั้งครอบครัวมาด้วยซะเลย ที่สำคัญขนอุปกรณ์ร้องเพลงมาเองด้วย ได้ใจกันไปเต็มๆค่ะงานนี้ แต่ในระหว่างที่กำลังไปจุดธูปแก้บนนั้น ก็แวบไปขอโชคซะหน่อยค่ะคุณผู้ชม
อืม
อีกหนึ่งอย่างที่เรียกว่ากิจการรุ่งเรืองมากทีเดียวสำหรับที่นี่อย่างที่เราได้บอกไปก็คือออกมาด้านหน้าตลาดหุ้นก็คือ
ค่ะ มีหุ้นเลยทีเดียว <laughs>
มากมายมากมายจริงๆเมื่อก่อนตอนรถเมย์มายังไม่มีเต็นท์อะไรแบบนี้นะคะเราไม่ได้อยู่อย่างนี้
เต็นท์เป็น หลักเป็นแหล่งอ่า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 
ตอนนี้คือเดินออกจากวัดนะเดินตามมุมที่พี่เขาให้ไปออกมาซ้ายมือเนี่ยคือแผงอย่างใหญ่
อืม
แล้วก็เยอะมากทีเดียวนะคะซึ่งเอาจริงๆชาวบ้านมีรายได้
แต่พี่ชอบนะ เออแล้วพี่ก็ชอบนะคือเขาจัดสรรเป็นระเบียบเรียบร้อยดีเนาะมันก็คือเนาะหมวยเนาะไม่งั้นก็จะเป็นกระจายกันไปแต่ละที่ละที่นู่นนี่นั่นนะครับ
อืม ใช่ เราก็ไม่วุ่นวายกัน ใช่
นี่คือเราเดินนะเดินเป็นเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าออกมาเลยนะคุณผู้ชมนะมันง่ายมาก
หนึ่งรอบ อย่างพี่ไฮายเขาก็มาแก้บนให้มีลูกค้า
อืม
เป็นคนแบบว่าไปแก้ไปขอไว้แล้วพี่ไฮายก็มาร้องเพลงก็เหมือนกันเหมือนรถเมล์พี่เอก็มา
อืม อืมแล้วถ้าคนที่เขาบนกองยาวเขาเอากองยาวที่ไหนมาเขาหาที่ไหน
คือกองยาวถ้าเขาเกิดเขาหามาเองได้เขาก็จะหามาเองแต่หลายๆ
เตรียมมาเลย
อ๋อ
คนที่แบบมาแต่ตัวเปล่าก็มีเบอร์โทรอยู่
มา มีเบอร์โทร
มีเบอร์โทรอยู่หน้าเต็นท์
ซึ่ง
นี่ไง
เมื่อกี้
จะเป็นอ่าซึ่งจะเป็นเป็นชาวบ้านละแวกแถวนี้แหละครับ
นี่นี่นี่สนิทกองยาววัดเจดีย์
อ่านะ
เขาเขาเขาเป็นเป็นกองยาวมาตั้งแต่สมัยที่ยังไม่ดังกองยาวจะเวียนรอบเจดีย์
นี่ อ๋อกองยาวก็มาเวียนเวียนอยู่ตรงนี้
ครับครับรถเวียน
อืมล่าสุดเนี่ยเขาบนเรื่องอะไรรู้ไหมที่เขาแก้บนด้วยกองยาวอะ
หลายๆเรื่องครับ
หลายเรื่องใช่ไหม
ส่วนมากจะเป็นหน้าที่การงาน
อ่
อ่
นะครับว่าครับ
านี่ไง
า นะ
ดีมากดีมาก
แต่เราอะบนอะไรไว้
เอากระดาษทิชชู่เปียกเราได้ขายจริงๆก็การงานไงถูกไหมพี่ออสทำธุรกิจธุรกิจอะไรแบบอย่างนี้
การงานใช่ครับ
นะ
ไง
ก็เลยต้องพี่ก็เลยต้องมาแก้บนให้
มาทั้งครอบครัวคุณผู้ชมพาแม่วงเดือนมาด้วยนะ
อืม
ลูกสาวลูกชายมากันให้พร้อม
จ้ะ
ลูกสาวลูกชายก็น่ารักนี่พกลำโพงมาให้ด้วย ลำโพงมาให้ถือ iPad เตรียมพร้อมนี่นี่น่าจะเป็นซาวเอ็นให้พ่อ
ซาวเอ็น
ซาวเอ็นให้ พ่อนะเป็นซาวเอ็นนะแชมป์นะ
sound engineer ให้พ่อนะครับตัวนี้เพราะว่าผมเป็นนักร้องคนเดียวที่ไม่ง้อไม่ง้อเจ้าภาพ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่งอ
เราจะมีเครื่องเสียงของเราเป็นการส่วนตัวมาเอง
ถูกต้องดังนั้นเราเวลาเราไปเราไปแค่นี้แต่หิ้วลำโพงขึ้นเครื่องบินมานะ
ใช่ แกผมฝากลำโพงไว้ที่พี่ออสได้ไหมเพราะว่าผมดูแล้วว่าเดี๋ยวจะต้องมีคนเรียกผมมาอีกแน่ๆ
อ๋อได้
ใช่ใช่ อ่ะพ่อแม่พี่น้อง
อ่ะเป็นโฆษกให้พี่เลย
ไม่กล้าพูดเลยเขินไปหมด หนูเขิน
เอาอย่างไม่ต้องเขินรถเมย์ทำเพื่อน้อง พี่จะทำเพื่อน้อง
วันนี้นะคะรถเมย์กับพี่เอก็มาถ่ายตลาดสดพระรามสี่กันนะคะตอนนี้อยู่ช่องสามนะคะก็ฝากติดตามกันได้เหตุผลที่วันนี้ต้องพกไมค์กันมานั้นออพอดีรถเมย์ไปขอไข่ไว้อ่า
เรามาถ่ายตลาดสดด้วย
ปิ๊งไอเดียมาได้ พี่ฮายอาภพรมาออกรายการบอกว่ามีชาวบ้านไปบนให้แกมาร้องเพลงแล้วแกได้
เออ
ไอ้นี่ก็เลยเกิดไอเดียเอาบ้างอ่าใครดูอยู่นี่วันหลังบนจ้างงานมาร้องเพลงพี่เอก็เลยต้องมาร้องเพลงให้ฟังวันนี้นี่แหละ
นะตะไคร่ฟังนะจ๊ะ
เอาเร่เข้ามาเร่เข้ามาก็อย่ามานั่งเฝ้าคอยไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรก็แค่มานั่งเมามอยของสดส่งตรงจากฟาร์มจากไร่จากสวนส่งตรงลงมาจากดอยพ่อค้าแม่ค้าน่ารักคึกคักคึกคัก
ขอบคุณเสียงปรบมือนะครับ
โอ
ขอบ้คุณมากครับ
ยตายแล้ว
เปลี่ยนจากเสียงตบมือนี่เป็นคนละบาทได้เยอะเลยนะครับ
โอ๊ยไม่ได้สิ
ไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เอาดีกว่านะครับ
เราไม่เอา
อิ่มทิพย์กับบุญกันแล้วช่วงหน้าจะพาไปกินอาหารใต้ที่ไม่ต้องไปถึงใต้ก็อิ่มและเด็ดบอกเลย
ที่บ้านเรามีฟาร์มกุ้งเองครับเราก็เลยคัดของดีๆมาให้ลูกค้าทานได้เราทำออกไปเนี่ยลูกค้ามีความสุข happy ยิ้มได้เราก็ยิ้มได้ก็เออโอเคเด็กๆอ่ะแม่จะทำให้กินแกจะซาวกับมือแล้วก็ป้อนกับมือให้ลูกมีสามคนก็ลูกก็จะผลัดกันมาทีละคนทีละคน
ตลาดสดพระรามสี่